คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
แล้วก็วันนี้นะคะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะท่านก็ได้เดินทางลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะได้ให้กำลังใจแก่ผู้ได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดค่ะ ก็ เมื่อช่วงประมาณ เก้าโมงที่ผ่านมานี้นะคะก็ท่านนายกเนี่ยได้เดินทางถึง บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะก็มีการตรวจเยี่ยมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ณพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวท่านเองนะคะเนื่องจากท่านนั้นก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะจากที่ท่านเองก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะมาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุในทุกๆด้านเลยนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้ได้มากที่สุดซึ่งการเดินทางลงมาครั้งนี้ของท่านนายกนะคะก็มาให้กำลังใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสียชีวิตนะคะผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกฝ่ายด้วยนะคะจากนั้นค่ะท่านนายกก็จะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกนะคะเพื่อที่จะ เยี่ยมให้กำลังใจนะคะผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะจากนั้นก็จะเดินทางกลับนะคะหลังจากภารกิจเสร็จสิ้นนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามบรรยากาศกันได้นะคะในช่วงของการไลฟ์นะคะตอนนี้ก็ยังคงมีการไลฟ์กันอยู่นะคะผ่านทางเพจของสวทสุไหงโกลกนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูผ่านทางหน้าเพจสวทเบตงนิวส์ก็ได้นะคะซึ่งเราก็มีการแชร์ไลฟ์นะคะบรรยากาศของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลงพื้นที่มูโนะนะคะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกฝ่ายกันด้วยนะคะเรียกว่าเราได้เห็นน้ำใจธารน้ำใจจากตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะคะมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเรียกว่าคำนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่แล้วก็ยังคงใช้ได้ตลอดไปนะคะกับคำที่ว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะไม่ว่าเราจะเกิดภัยอะไรก็แล้วแต่นะคะน้ำใจจากคนไทยทั่วทุกภาคทั่วทั้งประเทศนะคะก็ยังคงหลั่งไหลมาให้ความช่วยเหลือสำหรับพี่น้องผู้ที่ประสบภัยกันอยู่นะคะ